เล่าพล็อตละครเรื่อง The Messenger กามเทพผิดคิว ออนแอร์ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง PPTV ช่อง สามสิบหก และแอปพลิเคชัน วี ที วี เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ คิว กามเทพหนุ่มรุ่นใหม่ รหัส คิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด อายุ สองร้อย ปี หนุ่มหล่อเฟี้ยวโคตรๆที่กำลังหมดศรัทธาจากหลักสูตรเดิมๆของความรัก เพราะคนหลายต่อหลายคู่ที่คิวเคยทำให้รักกันล้วนแล้วแต่เลิกกัน คิวมีคู่ปรับคือเจ เพื่อนกามเทพหนุ่มร่วมรุ่นที่คอยชิงดีชิงเด่นกับคิวมาตลอด ทะเยอทะยานจนเฉือนคะแนนแซงคิวขึ้นเป็นหัวหน้าทีมคนใหม่ได้สำเร็จ เจเป็นกามเทพที่หล่อมาก และคอยตามหาเรื่องคิวตลอดเวลา คิวเคยทำให้หญิงชายหลายต่อหลายคู่บนโลกมนุษย์รักกัน บุพเพสันนิวาสหรือมหัศจรรย์แห่งรักไม่มีเรื่องบังเอิญ เพราะกามเทพคิวได้สร้างภาพมายาลวงตาอันงดงามตามหลักสูตรเหล่ากามเทพล้วนๆ แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปโลกเปลี่ยนไปสู่ยุคเทคโนโลยี ความรักในโลกล้วนเปลี่ยนแปลง รักง่ายเลิกง่ายทำให้คิวสิ้นศรัทธาในการเป็นกามเทพ จึงหนีลงจากสวรรค์มาเป็น messenger บนโลกมนุษย์ ให้กับบริษัท Paradise Advertising ของเป๋อกับดีไซน์ เป๋อเป็นเจ้าของบริษัทกาแฟยักษ์ใหญ่ เป็นหนุ่มสำอาง ถูกเลี้ยงดูจากแม่ พี่ๆและป้าๆที่มีเชื้อสายจากในวังจนออกจะตุ้งติ้ง เขาเป็นคนเรียบร้อย ทำอาหารเก่ง พูดจาเพราะ แต่เจ้าระเบียบ สะอาด เนียบทุกระเบียบจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ส่วนดีไซน์เป็นครีเอทีฟสาวมั่น ผู้ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องของความรักเลย ขยันและมุ่งมั่นทำงาน ภายนอกดูเป็นคนเข้ากับคนง่าย แต่กลับขังหัวใจของตัวเองไว้ภายใน ไม่เชื่อในคำว่ารักแท้ เมื่อกามเทพเจรู้ความลับที่คิวหนีมาจากสวรรค์ จึงต้องการนำคิวกลับไปรับโทษ แต่แล้วจู่ๆบริษัทที่คิวทำงานอยู่ก็ต้องเผชิญกับวิกฤตล้มละลาย เป๋อเจ้าของบริษัทถูกพ่อกดดันหนักให้ขายบริษัททิ้ง เป๋อและดีไซน์ต้องดิ้นรนเฮือกสุดท้ายในการพยุงบริษัทไว้ ด้วยการขุดแคมเปญโฆษณาเก่าที่เคยประสบความสำเร็จมารีเมคใหม่ โดยใช้นักแสดงเดิมมาเป็นพรีเซนเตอร์ นั่นคือลุงกับป้า ภารกิจตามหาทั้งคู่มาร่วมแคมเปญนี้จึงเริ่มขึ้น ทั้งคู่เป็นนายแบบนางแบบโฆษณากาแฟเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ป้ามีนิสัยขี้น้อยใจ ขี้งอน ปากกับใจไม่ตรงกันตามประสาผู้หญิงมาตั้งแต่สาวๆ ป้าอยากให้คุณลุงโรแมนติกแต่ไม่เคยบอก แต่แอบงอน น้อยใจ สะสมจนเลิกกันแบบไม่เข้าเรื่อง ทั้งที่ลึกๆแล้ว ลุงปากแข็ง ไม่กล้าพูด เอาใจคนไม่เป็น มีป้าเป็นรักเดียวใจเดียว เป็นห่วงเป็นใยเสมอ แต่การแสดงออกกลับดูเหมือนจะตรงกันข้าม ระหว่างนั้นเป๋อก็ได้เจอกับปุกกี้ ตากล้องสาวห้าวท่าทางทอมบอยสุดๆ พูดจาขวานผ่าซาก ปากจัด ไม่มีระเบียบในชีวิต ความรักที่เป็นเรื่องละมุนหัวใจดูจะเป็นเรื่องที่ห่างไกลจากเธอมาก ปุกกี้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดกับอาร์ต หุ้นส่วนของเป๋อที่มีคู่ควงคือเปรี้ยว นางแบบสาวเปรี้ยวที่แต่งตัวเซ็กซี่ตลอดเวลา ท่าทางยั่วยวนเป็นที่ต้องตาผู้ชาย แต่เบื้องหลังเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำและใช้น้ำหอมประโคมฉีดกลบเอา เรื่องราววุ่นๆของแต่ละคู่ที่มีความแตกต่างกันจึงเริ่มต้น รวมทั้งคู่ของคิวและดีไซน์ ในระหว่างที่ตามหาลุงกับป้ามาร่วมแคมเปญ ทั้งคู่ก็ได้เห็นมุมมองความรัก ทั้งความเข้าใจและไม่เข้าใจต่างๆ นานา สุดท้ายพวกเขาจะยอมเปิดใจ ยอมรับความรักอย่างแท้จริงของกันและกันอย่างไร กามเทพคิวที่หมดศรัทธาในสูตรเดิมๆ จะสิ้นหวังหรือไปต่อต้องติดตามชม